จืน
สบายดีพี่น้องสบายดีผู้สุขุทุกคนพี่น้องพ่อก็ส่งแม่น้องเท็นพี่น้องเอ้ยหลังจากมาจากหาเฮ็ดเมื่อยๆกันเนาะ แวะซื้อตำ จากตำอีหยังหรอกเด้อตำอะไรพ่อน้องเท็น
ตำป่าจ้ะ
ตำป่าแต่ว่า
ตำป่า
กินอยู่เฮือนนะคะ
ออกจากป่าเลยค่ะ
ค่ะ มาเด้อมาเด้อหอยเชอรี่ค่ะ โอ้ย ทอดปลานิล มาเด้อพี่หนึ่ง
ไงไอ้เฮอมากินบ่
เคลื่อนจริง ไข่กี้ไม่กระบอกมันเจงโก
เคยจบ อายุ
แต่ลุยกี้
หายได้บ่
ไปเร็ว
ปฏิเรามาปูนกรุ๊ปเคบัตโน่ฮบายบัต
โอ้บายทางเนื้อไปเอาบางปูน
ไหนไฟวะ
มา
สวัสดีจ้า กินข้าวกับวันด้วยกันจ้า
กิน
มา
บ่าวบอจนเมื่อบ่แม่น้องแก็มเพิ่งมานั่งกินข้าวนำ
ไม่ไหวแล้ว
ไฟ
อะไรบอกกูเอาบางปูนเลย
ไฟไปไหนวะ
มา หลายคนก็ได้แซ่บ
พี่อ้วนกินข้าว
สวัสดีเนอะไปเอาบางปูนในโมหกบายทางไงเนอะนะโมพิรุปสด
สีสันทำไมน่ากินจัง
โอ้ชงานจะนะ
สีสันทำไมสวยงามจัง
อะไร
เนี่ยตำอ่ะ
สนุกไปเนอะ
เป็นไงล่ะ
สมตู้ของเนอะนะยมสนุกบางปูน
จ้าจ้านั่งไปเลยค่ะ
คุณยายไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวยังเดินหาเห็ดจอกกระจก
เป็นไงตำหวานไหมถ้ามันหวานก็เอาน้ำตาลมาใส่เอง
อร่อย
อุ้ยแต่เขาให้เครื่องเต็มเนาะ
โอ้
ทำไมต้องเผ็ดเผ็ดผักจัดเลยเนี่ยผักชิมบานเนี่ย
เป็นยังไง
สุดยอดเลย
เผ็ดค่ะ
เผ็ดบ่
เห็ดเงือบอย่าด่า
แล้วคนทอดก็จัดยายกินแค่คำเดียวเท่านั้นแหละ
แต่มันเฮอะมันเอ็ม
อืมไม่หวาน
นอนทำมันที่เอ็มรู้เรื่องมันอ่ะโอ้ย มันเอ็ม
ขอโทษด้วยจ้าไม่ไหวแล้ว ขออภัยค่ะ โอ้หอยตัวใหญ่แน่ ยังใหญ่เนาะ
อันนี้เก็บมาไง
ก้อยเนาะ ทอดก็อร่อย
เนาะ
นี่มันเป็นนมนะ
ลาบอะ
จะ
ลาบก้อยอะ
ตาบกเลย
ได้ โอ้ยได้นู่นหลังนะ พูดโหดเราไปต่อนะ
แซ่บแน่นอนพี่น้องจ๋า
ได้อานุเจริญ ได้อ่านมเจาะเจริญให้
ដាក់នំចកน้ำจืด
นู่น
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ออกไลน์ยายห่าง
เจอรี่ไปแล้วเลยสุดยอด
นี่ก็อันนี้
โอ
นม
เป็นถั่วเหลือง้
เออนี่นะนมเจาะเจริญ
ដាក់នំ ចូល
เขาอัน ไอ้ยังวะเขาเรียกขนมอะไร
เขมรก็เขาเรียก
เอานมเจริญนมโครดเนาะ
ขนม กล้วย ไม่ไหนใหญ่ขนมกล้วยเนาะ
នំ ក្រូច
ลาวเขาเรียกขนมจืน
มีสองไส้มีไส้มะพร้าวไส้ถั่วเหลือง
ไส้มะพร้าว
ถ้าเป็นแบบไทยๆเขาอาจจะเรียกว่าขนมอะไรวะ ไข่หงส์ไข่ห่านไม่รู้แหละ
ไข่หง
อะไรไข่หงอะไร
ประมาณนั้นแหละ ไข่หงส์ไข่ห่านอะ
ไอ้ฝ้ายไปไหนวะ
ลองกินบอกไปไหนแล้วฝ้าย
เรากินมะขามบ่
อืม
ไหนอ้วนอ้วนชอบกินพวกเราไม่มากินแล้ว
เออสะใจครับ
เออมันไม่อยากเข้ากล้องหรอกกลัวกล้องหนูแตก
เรียกตามเรียกตามมากินด้วย
เอามา จะเป็นอะไร
ตาอ้วนอ่ะตา
ไอ้น้ำตัวตาอ้วนนะ
อืม
บันสงอระเจ้าจี้
นะ
ตอนเย็นนี่แหละแม่
มันสงบตี
โอ้ยเทนชวนหนูไปงมขายอยู่
อืม
ไอ้ตารวยแต่ลูกว่ะ
ก็เคยพาไปงมขาย
งงไหม อืม
ก็ต้องงมกันเลยลูก
เนาะ
ไปหนึ่งเท่าไหร่ไง
เราขายมาได้ก็ให้มันคนละ10 บาท10
สบัดแม่หนอ
บาทเนี่ย
ตะเกียเนอะไปเอาบางโอน
อ๋อในน้ำจิ้มน้ำหมดแล้วบอกที่แปะได้นะ
ไม่เอามา
อืม
เดี๋ยวเองจะมาจิ้มอะไร
ได้
โอ้ยังไงกันดำน้ำลงมานายเลย
จิ้มหอยก็ได้
มันเนียนก็ตัดสู
หัวใหญ่เกินเนาะโพดโพ
นี่ขนาดกลางวันเนี่ย
หัวละคำเลยค่ะ
ถ้าตอนกลางคืนน่ะเลือกเอาเลยมีตัวใหญ่จะเอาตัวใหญ่ขนาดไหน
ดู
นี่ขนาดกลางวันนั่นนี่
ไปดิค่ะสุดยอด
มันเออ
เลือกเอาแต่ตัวไอ้นั้นตัว
แต่เหนียวอาจจะเหนียวนะ
อืม
ไม่หรอก
เหนียวไหมไม่เหนียวใช่ไหม
ไม่เอา
ไม่เหนียวมันโดนฝน
บอก
มาเรื่องยอดนู่นต่อนู่นจ้ะ
ต้องลอง
ยอดเลิงๆนะก็มีเผาเขาจะไหน
อืม
ตัวอ้วน น่ากิน
มันตึกมันโกรย
อืม เขาใส่ผักกาดดองด้วยเนาะ
อืม
เออ
อืม
ร้านเนี่ยสั่งได้ดังใจแต่ขออย่างเดียวนะก็อย่าสั่งเผ็ดถ้าเผ็ดก็สะใจเลย
โอ้ย ฝูงบินต่ำ กับผมลมเท่าไหร่
อืม ยานี่ตรอยหน่อยนี่เลยกินนี่ส้ม
อืม
เนื้อ
เนื้อเหรอ
อืม ดูอ่ะ
น้องน้าเขาบอกว่าเขาลืมเห็นแกงหน่อไม้เลยไม่ได้กินเขากินเขาอิ่มก่อน
อืม จะได้บอกเขาไม่เห็น
เราแกงลาว
อืมเผ็ดเฮ้ย อืมเผ็ดได้ตลับเนื้อพี่น้อง
เผ็ดเต็มเลยเปรี้ยวเลย
เต้นี่เผ็ดได้ตลับเฮ้ย เผ็ดเลยนะ
อืม อืม เยอะสีสันสุดยอด
ผักกาดดองกัน ต้มใส่กระดูกหมูเนาะ
อืม
ต้องใส่กระดูกหมูใส่ไส้
อืม เขายังเอามาขายอยู่บอก
หาย
ไอ้กิโลเท่าไหร่70 80
90
90หรอ
ขนมเขาอันนี้กรอบอร่อย กรอบนอกนุ่มใน
ก็คือนั่นน่ะเล้ง กระดูกเล้ง
เราก็จะย่างกันไรเนาะแต่ว่าตามป่าไม่มีหอยแล้วเราก็เราเอาหอยเราลงแทน
อืม
โอ้ยเยอะอยู่จ้ะน้อยเนาะ
นี่ไงจุ่มไปเลยค่ะ
เนี่ย
อืม
เนี่ยหอยอ้วนดูสิเนี่ยใช่ตัวเหลืองอ้วน หาโจ๊ะเลย สวย
ต้องทำเหมือนยายทำกินอ่ะไอ้นั่นอ่ะ
ทอด
ข้าวโพดอ่ะอุ้ยยังอร่อยจริง อร่อยมากเลย
ทอดกรอบ
แป้งชอบทอดนะทอดแต่เตรียมทำจิ้มจิ้มถูกไหม
อืม
ไอ้นั่นรสทอดยังอร่อยเลย
ทอดเสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดนะ
อืมพอใส่ใบมะกรูดแล้วลงมาเราทุบเลยอืม
อืม
เผ็ดเฮ้ยเอาบอกคุณ
อร่อยมากเลยพี่อ้วน
อืม
เฮ้ยมามามา
โอ้โห
กล้องไม่แตกออกมาเลย
อืม
ขอไปก่อนเด้อจ้า
อัพหน้าของ
เอาไว้ก่อนนะพอแล้ว
บุเรามาจำมือ
ไปเอ็มหนู
ฮะ
พูดผักทีม ไปผักเชียงของ
อ๋อ
กลัวกล้องมันแตกเหรอ
อืม
ให้ดาลงคนเดียวพอละ
เอออย่าด่าลงตลอด
อืมอะไรมั้ง
เดี๋ยวจะลงซีให้ทำ กินบัตรกินนะอันนี้ยังมั้ง
โน่
อ่า
อุดเดีย
นั่นแหละมาเด้อมาเด้อเจี๊ยเจี๊ย กินข้าวกินข้าวกินหมัดกินศอก
เด็กดันจุดเชิญกีปรา
อืม แล้ววัดเรื่องนมมีนมเป็นแต่นมโจะเจริญ
โทษโทษ
อืม แต่เบอร์สบายมาโพดเลยมือไหนห้ามมาจานอ่ะ
ระ
อืม แต่ทันไทยเลยว่ายังหนังเพลง
ก็กินผักกาดดอง
ลูกปลามันตาลง
หน่อย
อุ้ยอ่ะ
อืม เออบอกโพดเลยราชอบในมือไหน ไงนะ
ไม่รู้ว่ายังไง
รสจัด
งั้นพังเฮอพัง
อืม
บุย โอ้ยมีแต่เฮอหนอเฮอหนอ
อนุหาเอ็มเตะกะ กะหมูชิสา
น่ะ
ไอ้บุเยสา
นี่ไม่เคย ไส้อั่วนะ
ช้อนด้วยมือด้วยบองพูดด้วยมือ
ลาบนะ
ช้อนของใดของอืม
ไงนะ
อืม
จะเดินงานปันได้สู
อืม
เฮอก็เฮอ อีโซ
ที่ผักกาดดอง
อืม
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อืมก็กินกับมืออยู่แล้วถึงจะอร่อยเนาะ หลับคอยเซๆมั้ยนะเวลาจะซื้อมันจะหลับกินดิจะคอยสิ อืม ผัดกระพงผัดไม่ไหนผัดตัวบ้านไหน
อืม
เป็นไหม สะใจไหมล่ะ
อยู่กันสามคนก็เผ็ดอยู่
ถ้าคนเยอะๆไม่เผ็ด
สะใจไหม
จ้ะ
สุดยอดเลยส้มตำ อยากได้อย่างใจ
อืมตัวใหญ่ๆเนาะ ไม่ต้องผ่าเลย หอยเชอรี่
พอดีคำเนาะไหมพอดีคำหนึ่งคำหนึ่ง มัน จะได้ ใหม่มันยังอ่อนอยู่มันไม่เหนียว เจ๋งชอบป่ะเนี่ย
เราก็ยังไม่ตรับ
หัวจะเล่นนะอันนกอันนี้มาพิจารณาช่วยตาคลาสเนื้อขา ที่ไหนได้ไม่ทันจะเจ๋งเลยเจ๋งทุกวันวันละสอบวันละสอบ
เอาไปขายให้อย่างนั้นไปส่ง
เอาส่ง
ให้ยายเรียม
พ่อ
เรือนมันคงสวะเราเนี่ย เรื่องไหน
ยายเรียมข้างบ้านยายตุ๊น่ะตะกี้น่ะ
อืม
ก็บ้านเขามันปลูกบ้านอยู่นี่แล้วก็ซื้อที่แต่ก่อนอยู่สวนสัตว์
จ้ะ
เรียมที่เมย์ซื้อชอบซื้อตำส้มตำนะ
แล้วมีงานศพแกก็ช่วย
ไว้ตรงหัวมุมนะ
มีเรียนชอบเต้นนะบอก
เออ
กระโปรงเต้นไหมน่ะ
เออ
นั่นแหละที่ว่าตำส้มตำขาดนั่นน่ะ
มีงานศพแกก็ช่วยตลอด
ไอ้ขาวๆหน่อยนะ
จะงาน
ไงไม่เยอะเพชรหน่อยบางปูหน่อย
ต้องรับเขา อืม มันอะไรเลยดู
มีอะไรซีเรามีอะไรซีฟอง
โอ้ย
ไป ขึ้นปุ๊บก็หอมน้ำปีมันจะทอยหมดเลย
จะงาน
งั้นนะ พอทอง
ลวก
งั้นทอง เลยหกใจเลยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นให้แล้วไม่เอา
หัวละคำเนาะ
นั่นนะ
งั้นนะ
หัวละคำพี่น้องเอ้ยหอยเพิ่นก็ได้ หอยเชอรี่เนาะ
เอาสบาย เออว่า
แบบพิจารณ์เหรอนะ สบาย
กินไปเลย
นี่ ไม่ละ10 บาทแม่ตกก้อนละเท่าไหร่นี่
นะ
ก็ห้าอันไม่ใช่หรอสี่อัน
สี่
ก็4 5 20ลูกละ5ลูกละ5
ก็ประมาณ
บาท
ตัว 5 บาท
เออลูกละ5 บาท
อืม แต่ห้าเนี่ยมัน
ลูกละ5 บาทก็ 4 5 20ไง4
4 บาท
ลูก20 บาท
หนูชอบกินอันนี้
น้ำชอบกินเด็กไอ้มะพร้าว แต่ถ้าพี่เทนเขาชอบกินถั่ว เทนต้องซื้อมา2 อย่างมาถ้าซื้อ
อืม ชูอับอายเมื่อนี่
โอ้จะงานจะงานจะงาน
จำเป็นต้องได้นะครับ
ได้พองลูกพองงั้นนะรีบก่อน
อืม
นั่งสบายท่านจำซีบุ๊กตัวขนาดเหรอ
បានជីទៅទៅបុកទៅណា
ได้เคลียร์ครั้งเลยสบายเลยพูดเลย จิ้มน้ำอีกอะไร จิ้ม
តោចា
จิ้มกระทะเลยจิ้มก็ได้จิ้มหัวก็ได้จิ้มก็ได้ สุดยอด น้ำหูน้ำตาไหล งานนี้นะ
ช้อนพองใดพองไปเอาបងប្អូនអើយឆ្ងាញ់ណាស់
พี่ยางก็ที่ไหน
ហរផងឆ្ងាញ់ផង
ฝ่ามือมัดจะได้ง่ายของมันนะ
บะหมี่เด้อร่อยตำปลาทู
นี่เลย ถึง40เริ่มไปนะ
เราต้องเคาะกินสดๆถึงจะอร่อยเนาะใหม่ๆเนี่ยต้มลงจากเตาเนี่ย
ร้อน
ได้ บรรยากาศ feel ได้ feel แซ่บ
ตะกี้อยู่กระท่อมเนาะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก่อนเลย กระท่อมมัน ไม่เลี้ยงเลี้ยงวัว
ร่มเหมือนกันนะ ลมตกเย็นทั้งวันเนี่ย
ไม่ได้เนาะ
ตัวยัดใช้มือเลยพี่น้องเอ้ยมดดักใดเขาเนี่ย
จ้า
พัดมาแล้วดักใดมาแล้ว
ឆ្ងាញ់ក្នុងដៃនេះឯង
จะงานพี่น้องเอ้ยกระเพราหลายอย่าง หัวหอยหัวละข้ามเราเห็ดกระเพราของเทนริโซ่นะ ลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ อยู่ดีแม่งเพื่อสักครู่สักคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ